เริ่มจาก teleport มาที่หมู่บ้านโคเซกิวิลเลจนี่ก่อนเราจะเจอกับ NPC คนนี้กำลังถูกมอนลุมกระทืบอยู่ เราก็เข้าไปช่วย เราจะรู้ว่าเขากำลังตามหาสมบัติอยู่โดยมีแผนที่อันนี้ ให้เราสังเกตสัญลักษณ์ 3 อันนี้ให้ดีๆ 3 อันนี้คือสัญลักษณ์สำคัญในการแก้ปริศนาของ quest นี้ จากนั้นเกมจะให้เราเปิดกลไกก็คือสวิตช์ที่อยู่ข้างๆ NPC พอเปิดแล้วเนี่ยให้เราเหยียบพื้นให้สว่างลำดับเนี่ยตามในแผนที่ ก็คือเริ่มอันไหนก่อนก็ได้ แต่ลำดับถัดๆไปเนี่ยเราต้องอ้างอิงจากในแผนที่ จากนั้นเนี่ยพื้นมันจะเปิดให้เราลงไปข้างล่างได้ ซึ่งเราจะเจอกับ puzzle เหมือนเดิม เราก็เหยียบตามลำดับ ความยากมันมีอย่างเดียวเลย คือมันเริ่มอันไหนก็ได้ มันเลยไม่รู้ว่าเริ่มอันไหนแล้วจะถูกก็เล่นตามเราไปได้เลย นี่คือทางที่ผ่าน ซึ่งพอเราแก้ปริศนาแล้ว มันจะ reset และเปลี่ยนกลไก เล่นเหมือนเดิม เพียงแต่ว่าสัญลักษณ์ที่พื้นเนี่ยมันเปลี่ยน เราต้องเริ่มใหม่ ก็คือไปเปิดคันโยก แล้วเดิน เรียบร้อยแล้ว NPC ก็จะมาเปิดหีบสมบัติ แล้วเราก็เดินกลับแคมป์กับ NPC แล้วจะเจอศัตรูระหว่างทางเรื่อยๆ ตลกดี ลองอ่านเนื้อเรื่องดู แล้วก็เสร็จ quest